วันนี้จะเกี่ยวข้องกับไขมันในเลือดครับอาจารย์
อ๋อคนชอบถามเยอะ
นะ
นะคะ
คือบางคนเห็นตัวอ้วนๆคนนี้ต้องไขมันสูงแน่เลย
อ่าใช่
มันเกี่ยวข้องไหมฮะกับตัวอ้วนตัวผอมนี่อะไรยังไงฮะอาจารย์
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะจริงๆไขมันในเลือดเนี่ยคนผอมก็เป็นไขมันในเลือดสูงได้
เหรอฮะ ก็มีโอกาสนะครับ
มีโอกาสนะคะอย่างสมมุติถ้าปกติค่าเลือดที่เราได้ประจำเวลาตรวจไขมันในเลือดเนี่ยมันจะมีอย่างแรกคือ
ครับ
total cholesterol ก็คือคอเลสเตอรอลทั้งหมดนะคะไม่ควรจะเกิน200
ครับ ไม่ควรเกิน200นะฮะครับ
200 นะคะและอีกตัวหนึ่งที่จะตรวจบ่อยก็เรียกไตรกลีเซอไรด์
อ่า
นะคะไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งซึ่งร่างกายใช้ตัวไตรกลีเซอไรด์เป็นแหล่งพลังงานนะคะอันนี้ก็จะตรวจบ่อยเหมือนกันเวลาเราตรวจเลือด
มันคืออะไรฮะ ครับ อ๋อ ครับ
นั้นไตรกลีเซอไรด์เขาก็จะบอกว่าอย่าเกินประมาณ150นะคะต่ำกว่า150ก็ดี
ถ้ามีเยอะเกินไปมันจะเป็นยังไงฮะมีผลยังไงกับร่างกาย
ก็เนี่ยค่ะถ้ามันมีไขมันหลายๆที่หลายๆอย่างไม่ดีมารวมกันปุ๊บมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดแข็ง
ครับ อ๋อ
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันใช่ไหมคะหลอดเลือดแข็งแล้วก็หรือว่านำไปสู่โรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือด
ครับ อ๋อ ฮะหลอดเลือดจะแข็งได้ไงอาจารย์
ได้ มันเกิดจากส่วนมากเนี่ยนะคะจะเกิดกับบางทีหลอดเลือดเราเนี่ยถ้าปกติมันก็จะเหมือนว่าเลือดผ่านไม่มีอะไรมาบล็อกไม่มีอะไรมาอุดตันถูกไหมคะ
ครับ เลือดก็จะไหลเวียนได้ดีทั้งร่างกายนะฮะหัวใจสูบฉีด
โอเค แต่พอบางทีใช่ค่ะพอบางทีมีแผลเล็กๆในหลอดเลือดปุ๊บตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาจะทำปฏิกิริยากับตัวไขมันที่ไม่ดีที่เรียกว่า
ครับ
LDL
อ๋อ
นะคะ
มี LDL กับ
HDL
HDL เนี่ยเป็นตัวดีใช่ไหมที่ HDL
ค่ะ ถูกต้องนะคะพอมันเกิดทำปฏิกิริยาเยอะๆปุ๊บมันจะคล้ายๆก่อตัวคล้ายๆหินปูน
ครับ
ในหลอดเลือดของเรา
ผนังภายในหลอดเลือดนะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะพอมันเป็นเย้อะๆขึ้นเยอะๆขึ้นเนี่ยมันก็จะปู้ดมากขึ้นนะคะพอจุดๆหนึ่งพอมันเยอะเนี่ยถ้ามันเป็นหนักเนี่ยไอ้ตรงตัวหินปูนเนี่ยมันจะบล็อกเส้นเลือดเราเลย
โอ โอ ฮะ ฮะ ครับ เลือดก็ไหลเวียนไม่ได้สิครับ
ไม่ได้เลยถูกต้องเพราะฉะนั้นก็คือนำไปสู่โรค
อ๋อ ฮะ
เป็นโรคหัวใจนั่นเอง
ครับ
นะคะ
อ๋อหรือว่าหลอดเลือดตรงไหนก็ไปบล็อกตรงไหนเป็นตรงนั้น
ถูกต้อง
ครับนี่คือความสำคัญเราต้องใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดนะฮะ
ใช่ใช่